ดีต่อตา จ๋าณัฐฐาวีรนุช นุ่งบิกินี่อวดเอวคอด ทาครีมกันแดดสุดแซ่บไร้ที่ติ เรียกว่าช่วงนี้คนในวงการบันเทิงต่างแพ็คกระเป๋าไปพักผ่อนซัมเมอร์ และที่ยอดฮิตคงจะหนีไม่พ้นทะเลเลยค่ะ เช่นเดียวกับนักแสดงสาวสวย จ๋าณัฐฐาวีรนุช ไปทะเลทั้งที เจ้าตัวก็ไม่พลาดหยิบชุดว่ายน้ำสุดแซ่บไปด้วย เรียกว่าไม่เคยทำให้แฟนคลับผิดหวังที่จะแห่ซูมกันเลยนะคะ เมื่อสาวจ๋าได้ฟาดลุคบิกินี่สุดแซ่บ นอนอาบแดด อวดเต้าล้นทะลัก โชว์กล้ามหน้าท้องซิกแพคแน่นๆ เรียวขายาว อกเอวรูปร่างชัดเจน เพิ่มความเผ็ดด้วยท่าโพสท่าครีมกันแดดสุดเซ็กซี่ โอยโอยบอกเลยว่ายิ่งทำให้รูปที่ออกมาแซ่บไร้ที่ติจริงๆค่ะ สมแล้วกับเป็นเจ้าแม่สายสุขภาพของเมืองไทย